หัวร้อนดิหัวร้อนดิ
ความจริงอาจจะบอกว่าจะบอกผีนะว่าคือความจริงอ่ะกูไม่ได้อ้วนหรอกกูกูแค่กินแล้วกูไม่ขี้ว้ายเสียใจด้วยไปแล้วครับผมจังหวะนี้กระชากฮะจังหวะกระชาก เอาเลยครับผมกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กับผมอเล็กศักดิ์ ที เอ็ม พี นะครับมีต้นแล้วก็มีเปานะครับร่วมผจญภัยในเกม Dead by Daylight สาม คนนะฮะ ถ้าใครได้เล่นเกมนี้นะครับจะรู้ว่าฆาตกรส่วนใหญ่แม่งโคตรขี้เฝ้าฮะ
ใช่ฮะ เราจะมาแก้เผ็ดกันโดยการเอาตัว Gardener ครับผมมาปราบพวกเขานะฮะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันสามารถพังเก้าอี้ได้เว้ย เวลาเราโดนจับใช่ไหมเขาจะไปวางบนเก้าอี้สีชมพูนะ เราสามารถทำลายมันทิ้งได้ครับผม เรียกได้ว่าผีนี่ไม่ต้องมีที่วางนะฮะ แบบว่าฟันได้แต่วางไม่ได้อะสุดท้ายก็ต้องโดนพุ่งตีหลุดใช่ไหม
เออแล้วมันจะหัวร้อนครับผมก็คือหัวร้อนแน่ๆเลย ผมอยากจะรู้จริงๆเลยถ้าสมมติว่าไม่มีเสาให้มันเลยสักอันหนึ่งอะ <laughs> คือถ้าเป็นผมผมเองก็หัวร้อนนะ
ออกล่าครับผมหาเสา
มาเลยครับโอ้โหแหลกจังล่ะเดี๋ยวเราจะมาหาเลยครับ คนจริงครับผมเขาต้องเดินผ่านส้มฮะเพราะเรามีช้อนอยู่แล้ว
วินวอล์กแน่เลยอะรอบนี้
<laughs> โอเคผีเป็นวินวอล์กนะเฮ้ยอยู่แถวๆกูอยู่แถวกูโอ้โหผมยังไม่เจอเก้าอี้สักอันเลยอะ สงสัยต้องโทรไปถามรัฐบาลแล้ว สายนั้นเขาสายนั่งเก้าอี้นานนะ
หนึ่งเสาเรียบร้อย
โอ้
สี่ปีผ่านไป <laughs> เดี๋ยวผมหากันนะเออวันนี้เราจะมาถอนเสาอย่างเดียวเลยนะคุณผู้ชม
ใช่ฮะ
แน่ อยู่แถวๆนี้นะเห็นนะเห็นนะ เดี๋ยวทำตัวเล็กกันนะ ชวบ
สองเสา
โอ้โห
อ่า
สองเสา
สุดยอด
เสร็จอีกเสาครับผม เออ จะบอกว่า จะบอกกันว่าตัวนี้ฮะ Gardener ครับผม เวลาเรา เนี่ย ตัวนี้ข้อดีก็คือมันสามารถอยู่บนเก้าอี้ได้นานขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากเดิมใช่ไหมที่แบบว่าโดนแขวนแล้วจะตายเร็วๆใช่ไหมแต่นี้จะนานขึ้นเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเสาเนี่ยที่เราทำลายฮะ ถ้ายิ่งเหลือน้อยลง
เฮ้ยมันอยู่แถวโค้งมันอยู่แถวโค้งเฮ้ยอยู่นิ่งๆมันกดหูฟังมันกดหูฟังอยู่นิ่งๆ
มันจะเวลานานขึ้นนะ
อันแน่ เก้าอี้นี้บัลลังก์นี่ต้องสั่นคลอน
ไปหาพวกมันแล้ว
ขอดูหน่อยดิว่ามีปลวกมีอะไรหรือเปล่า เรียบร้อยไปหนึ่งอันครับผม
ไม่บอกมา
จากฝีมือของผมเองสุดยอดบะ เฮ้ยดูเหมือนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนโดนไปช่วยดิ
นี่เรียบร้อยหนึ่งเสา
เฮ้ย
ไปช่วยเพื่อนเลย
อยู่ไหนวะ
โอ้โหเพื่อนนอน
โอ้โห ง่วงก็ไม่ไม่นอนน่ะจะมาเล่นเกมทำไม
โอ้โหแถวนี้มีเสาด้วย
โอ้โหเก้าอี้อินเด็กยังเหลืออยู่เยอะเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ผมเดี๋ยวขอถอนเสาก่อนนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมขอพังเก้าอี้ก่อนดีกว่า ดูซิว่าใช่อินเด็กหรือเปล่า
เดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อนให้นะ โอ้โห ผีมันเฝ้าว่ะ
โอ้โหแย่ว่ะเนี่ยเราต้องมาแก้เผ็ดมันด้วยอย่างเงี้ย
เฮ้ยช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยให้เดี๋ยวช่วย
เฮ้ยมันเฝ้าว่ะ มันเฝ้าจริงจังมากอ่ะ เดี๋ยวแจกันเดี๋ยวแจกัน เราไปช่วยเพื่อนดีไหม
ใช่
มึงมึงมึงไปดิต้นกูกูกูไม่ว่าง
ไม่พอช่วยคนเดียวพอละ เดี๋ยวเราเราทำลาย
ฮึบมาแล้วเพื่อนกระชากมาแล้ว เก้าอี้ไหนที่ต้องการ เดี๋ยวเราไปจัดการให้ คือไอ้ฆาตกรเนี่ยมันยังไม่เคยเจอของจริงไงเดี๋ยว
อยู่ตรงเก้าอี้
กูอยู่ชั้นสอง
ของจริงกำลังจะไปแล้วจะได้รู
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้มันไล่ตีกูอ้ยู่
เพื่อนรอแป๊บหนึ่งเฮ้ยเจอตัวแล้วโอ้ย
ช่วยได้เร็ว
เรื่องแสงเรื่องแสงเพื่อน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 
เฮ้ย
เออมันเอากูมันเอากูเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนปั่นเพื่อนเพื่อน
ช่วยได้ไหม
โอ้ยโดนตีว่ะต้องหนีแล้วลาก่อนเพื่อน เราจะคิดถึงนาย ไหนฆาตกรคนไหนทำเพื่อนผมนะ
ไปหามึงเหรอมันไปหาใคร
ถ้าไม่ติดว่ามันแหลกขนาดนี้นะต้องเจอของจริงซะหน่อย
เดี๋ยวถอนเสาตรงนี้มีเสาแล้ว
รอรอ เฮ้ยจะเอ้ยนี่ไงหัวแตกสตันไปเด้สตันไปเด้โจนจุกไปหน่อยเดี๋ยวโยกก่อนนะครับผมคนจริงเขาไม่ปั่นเอ้ยติดอะไรเนี่ย
ถอนเสาอยู่เห็นไหม
ไปไหนแล้วเพื่อนมาอยู่ด้วยกันก่อนเด้ไปไหนไปไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแวะไปหา
นั่งไว้ดิ
ฮันแน่หลอกหลอกอันแน่ไม่ไปหาหรอกเว้ยเด้อเฮ้ยเราคุยกันได้นะ เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีกันเด้ นี่ล้มไม้รอด้วยล้มไม้รอด้วย
ได้ไหม
ดูไหนอะเพื่อนโอ้โหดูดิหลุดง่ายเกิน มีเพียงประโยคเดียวเท่านั้นที่อยากจะบอกเพื่อนในทีม
โอ้กูปิงสี่ร้อยกว่า
ฮัลโหลใครอยู่ตรงนี้บ้าง
ถอนแล้ว
ช่วยช่วยกูด้วยกูกูโดนตีแล้วทีนึงฮัลโหล ฮัลโหล อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยผีเจอกู
อยู่อยู่ตรงไหนอะมึงอยู่ข้างผีไหม
เฮ้ยต้นต้นระหว่างนี้มึงมาช่วยกูก่อนมาช่วยกูก่อนมาช่วยกูก่อน
อยู่อยู่ตรงไหนช่วงไหนกูมองไม่รู้ไงเอากูตียังไงอะ
อยู่ตรง เอ่ออนุสาวรีย์ที่มีเสาสี่อันแล้วก็ เออแบมือ
เชื่อไม่เป็นไรกูตาย็ที่เดิมก็แต่กูไปไหนไม่ได้
แล้วก หน้าตาเหมือนอีบาฮิโมวิชแต่งหญิงอะมึงเหมือนนักบอลแต่งหญิงอะหน้าเถื่อนๆหน่อยอะ
อนุสาวรีย์
มา
กูอยู่ข้างไอ้เปาเนี่ย
จิบหายแล้วอธิบายยากเลย
โอ้โหยิบหาย
เออ
เข้าใจง่ายเลย แล้วมันแล้วมันอยู่ที่ไหน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเหมือนเอ้ยผีมาผีมาผีมาใครวะเนี่ย
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วมันไม่มีเสา
ไม่มีแบบว่าที่ที่มันใหญ่กว่านี้แล้วเหรอ
เออเดี๋ยวหาที่ใหญ่กว่านี้ก่อนแป๊บนึงนะเออเจอแล้ว
มามาบ้านมาบ้านสองชั้นมาบ้านสองชั้น
เป็นงูจะต่อยกับเด็กแต่แม่เข้ามาห้ามอ่ะมึงรู้จักปะวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครยืนอยู่เนี่ยใคร
เฮ้ยชิบหายแล้วใครมาเนี่ยนึกอ้อยเฮ้ยเขารู้ไม่ติดแป๊บนึงเฮ้ยเฮ้ยโดนโอ้โห
โอ้โหมึงเจอกันแต่กูไม่ตีพวกมึง
กูโดนอ่ะ เฮ้ยถอนนี่ถอนถอนยังถอนยังถอนยัง
โอ้โหไม่มาตายตรงกูตรงกูมันมีเสา
เฮ้ย
ตรงนั้นกูตายแน่
ไม่เป็นไรอยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่มีเสาแล้วเพื่อน
กูจะไป
ถ้ามึง
เอาวะ
ช่วยยังไงดี
มาตายตรงกูนะ
จังหวะนี้ฟรีสไตล์ว่ายน้ำไปก่อนว่ายน้ำไปก่อนพริ้วอยู่
กูอยู่ข้างมึงกูอยู่ข้างมึง
เฮ้ยได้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 
ถ้ามาตายตรงกูเมื่อกี้มันนี่
ดูความว่ายน้ำของผม
เล็กกูอยู่ข้างมึงเนี่ยเอาไงดีวะ
เออมึงไปไหนก็ไปเถอะ
ไปปั่นไฟไหมกูอยากรอช่วยอ่ะให้เปาช่วยไปให้เดี๋ยวปั่นไฟ
ไป ไปไหนก็ไปกูหลุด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 น่าจะเล่นเล่นกันยาวๆอ่ะเสาไม่มีก็เล่นกันยาวๆอ่ะเพื่อน มาเด้มาเด้มาเด้โอ้ดีเลยจะเป่งเลยเลี้ยวไม่ไปเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเสา
เปาเปา
ไม้เยอะมาก
เปาได้ปั่นอยู่ปะ
มา
ทันโย
มาเข้ามา โอ้โหกว่ากูจะล้มเสร็จที่ผายแล้วกูล้มเองแล้วเนี่ยเฮ้ย อย่าอย่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่านะไอ้น
คนแหลกกันแตก
ี่ มาคนละ
พยายามพยายาม
เออโอ้โหกูล้มไปตั้งนานแล้ว ผมว่ารอดว่ะรอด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 ไม่น่าจะมีอะไรที่ทำให้มันแขวนแล้วล่ะเก้าเก้าอี้เราก็พังกันเกือบหมดแล้วว่ะ
ไหวไห ไหวไหม
ไหวสบาย ลูกโป่งสองลูกอ่ะไม่เท่าพุงกูหรอกชิบหายพุงกูกว่าจะสร้างได้เป็นแสนอ้าวเก้าอี้พัง
เก้าอี้พังเหรอ
<laughs>
หัวร้อนดิหัวร้อนดิ
ความจริงอ่ะจะบอกว่าจะบอกผีนะว่าคือความจริงอ่ะกูไม่ได้อ้วนหรอกกูกูแค่กินแล้วกูไม่ขี้ว้ายเสียใจด้วยไปแล้วครับผมจังหวะนี้กระชากฮะจังหวะกระชากจึ๊บ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือที่ที่อันตรายที่สุดอย่าบอกนะว่ามึงเห็นอ่ะ มึงเห็นใช่ไหม
โอ้โหมันเห็นว่า
ใครมีสปงสเปรย์อะไรบ้างวะดับผีหัวร้อนนี่ผีมันหัวร้อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยดูดิโอ้ไปไหนไม่ได้วะโดนโดนว่ายน้ำโอ้ยจังหวะนี้ก็เหมือนเดิมแหละคุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรยากหรอกเพื่อนเอ้ย เฮ้ยดูเหมือน อันแน่ติดติดไอ้หัวร้อนหัวร้อนเอ้ยชิบหายแล้วเฮ้ย
โอ้เป็นการ เป็นการปั่นไฟที่ยาวนานมาก
เฮ้ย เฮ้ย
มึงต้องไปตายที่เดิมเล็ก
ทำไมตรงนี้ยังมีอ่ะ ชิบหายแล้วช่วยกูด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยได้ช่วยได้ต้นมาต้นมามันไปแล้วไปแล้วมากระชาก
ต้นมายัง
มันอยู่แล้วอยู่ข้าง
มา มามามา
ช่วยเลยต้นช่วยเลย
มามาต้นต้นสวยสุดยอดพี่ได้ส่องสว่างเจอจ้าเจอจรัสไปแล้วจังหวะนี้กระชาก
ช่วยแล้วช่วยแล้ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
วิ่งไปเลยเดี๋ยวกูรอถอนเสาวิ่งไปไกลๆวิ่งไปไกลๆเดี๋ยวกูรอถอน
แล้ว มามาเล่นกันเว้ย เออเออรอถอนนัดเปาเดี๋ยวกูไปที่ที่ห่างไกลก่อน
วิ่งไปไกลๆเลยกูถอนเสานี้
โอ้
โอเคโอเคโอเค
ไปให้ไกลที่สุดเท่าที่มึงจะทำได้
เออจัดไป แหม่
โอเค
หนียาวหนียาว
ไม่ใช่อินเด็กกระเด็นเนี่ยแตกขนาดนี้
เออโอเคกูถอนอันนี้
สุดยอด
เอาว่ะเฮ้ยเอา เฮ้ยมันตามกูมา
โอ้โห
ชิบหาย
กูถอนอยู่ถอนโคตรช้าเลยเสา
เออเออรีบรีบถอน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 
กูถอนอยู่ กูปั่นไฟอยู่อะเอาไงอะ
เร็วเร็วถอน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 ไอ้เปาถอนถอนถอนเปา
กูถอนอยู่
เร็วเร็ว
มันมันต้องแลกแล้วล่ะรอบเนี้ยถ้าจะโดนคราวนี้คือนอนนอนคู่นะ
เฮ้ย พี่ลอยลำมาแล้ว
ทันเนี่ยกูถอนไม่ทันอย่าเพิ่งมา
เร็วเร็ว เอ้ยกูมาถึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยหลุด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 ไอ้ไง
กูถอนอยู่
หลุดใช่ป่ะโอเคสวย
มาเล่นกันอีกหน่อยนึง
เฮ้ยมันจะแตกแล้ว
ไปแล้วเว้ยวู้
เออเออดีดีดีปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่
ยู
เฮ้ยหนีไกลๆ
ล้มไม้รอเลยล้มไม้รอเลยเดี๋ยวแม่งแหลกอีก
กระโดดหน้าต่างซ้ายขวาขวา
โอเค
ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่
กระโดดไป มันไปไหนแล้ววะ
ปั่นไฟ
วิ่งไป
เฮ้ยชิ
อยู่เว้ย
ไกลๆจะถอน
บหายแล้วมันก้าวข้ามผ่านความเจ็บปวดเอ้ยไม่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 โอ้
ไม้ปักไม้
ย กูโดนหนักเหลือเกินล่ะเกมนี้
เอ้ยไม่ทันมัน
เฮ้ยไปถอนนี่ไปถอนให้เสร็จไปถอนต่อไปถอนไปถอน
ยิ่งโดนยิ่งนานไง
เร็วๆกูมาแล้ว
ดิ้นไปก่อนดิ้นไปก่อน
เร็วๆ
ปักแล้ว
ดิ้นไปก่อน
ถอนถอนเออนั่นแหละสุดยอดโอ้โหอ๋อ
ปัก ปักวันนี้เลย
โคตรมาว่ะโคตรหัวร้อนเลย
เรียบร้อยงงเลยงงอ้าวอยู่กันยาวๆนะครับเพื่อนไปแล้วโอ้โหแหลกอ่ะ
วันนี้เลย
มาต่อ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 มาเล่นกับพี่ไหมน้อง
เอาว่ะตอนนี้ฮะเราเสร็จเรียบร้อยแล้วสามเครื่องเว้ยโอเคเดี๋ยวหาเครื่องต่อไป
มาต่อกับพี่
หาเครื่องต่อไปก่อนนะฮะผมออกเยอะมากเลยตรงนี้
ไปไหนละ
โอ้ยมันกดฟังเสียงมันกดฟังเสียง
เฮ้ยอยู่อยู่อยู่กูอยู่กูโอ้โหกระโดดก่อน มาเล่นด้วยกันหน่อยเพื่อนเสาไม่มีแล้วเล่นด้วยกันยาวๆครับผม
กูเจอประตูแล้วเว้ย
น่าจะหัวร้อนอยู่อะยกมาไม่มีเสาแบบเนี้ย
โอ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้แล้วกัน มับ สตันไปเด้สตันไปเด้วู้สุดยอดมา จับหน่อยมาเลยเพื่อนเอ้าเฮ้ยครับเฮ้ยอะไรเนี่ยผมบ้ามันตรงนี้ได้ไงโอ้โหโดนว่ะเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเล่นกับผีไปก่อนเล็กเล่นกับผีไปก่อนกูปั่นไฟอยู่
เออได้เสมอ
ล็อกไหม
เปา
ลูกโป่งครับ
เอ้ย
ปั่นอยู่ป่ะ
ผมจังหวะนี้
มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วเว้ย
<laughs> เก้าอี้มันจะเหี่ยวหน่อยนะ <laughs>
เหลือแค่ห้องวีอย่างเดียวแล้วอย่างเงี้ยเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย
เออใช่ มันก็จะเหงาเหงาหน่อยอ่ะเพื่อน มาเจอกันอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งยกอีกหนึ่งยกอีกหนึ่งยกพี่มีก๊อกสองอีกหนึ่งยกไป
เปาเสร็จยังเปาเสร็จยัง ยัง
ต้นแล้ว
จังหวะนี้กระชากครับผม
ตอนนี้เสร็จสองเครื่องสามเครื่องแล้วเรียบร้อยเปาจำไม่ได้นะประตูตรงนี้
โอเคสวยงาม เฮ้ยระวังผีมันงอนมันออกนะเว้ย
เราโดดแต่เราคงไม่ตายเราคงได้ออกทางหลัก
เฮ้ยเดี๋ยวขอปั่นบ้างนะ
กูเทให้ ไม่โดน
เล่นกันไปก่อนนะเพื่อน
ผีไล่กูผีไล่กูเพื่อนผีฟันกูไม่โดนต้องวิ่งไปเลยวิ่งไปกูไล่อยู่กูจุกอยู่กูจุกอยู่ก้าวผ่านความเจ็บปวด
โอเคโอเค กูแอบนะกูแอบนะ เออเออ แล้วมาหากูทำไมไอ้เปา
ก้าวผ่านความเจ็บปวดแล้ว
มึงอย่ามาหากูมึงไปทางอื่น
มันมันดุกูมันดุกูให้กูโดนอ๋อ
เล็กหาเครื่องปั่นเลยเล็กหาเครื่องปั่นเลย เออกูมีนี่นี่หว่ากูมีหายตัวหนึ่งอัน
สุดยอดหมดแล้วเว้ย
ที่ได้มา
เหลือแค่หนึ่งเครื่องเท่านั้น
ลืม
เฮ้ยทำไมเสียงมันคุ้นจังวะ
ตอนนี้เหลือหนึ่งเครื่องนะฮะเราก็จะ
ผมว่าผมติดลิขสิทธิ์แล้วล่ะ <laughs> ลิขสิทธิ์เอ
ชนะแล้ว
วี ญี่ปุ่นชิบหาย
ทำไม
ฟัง
โดนโดนของอะไรเอวี
<laughs> ไม่น่ารอด
อ่า อ่า
<laughs>
อีกเครื่องอยู่ไหนอะอีกเครื่องนึงอะ
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วต่อดีต่อดีจะเสร็จแล้วเนี่ยจะเสร็จแล้ว
ยากจังอะ
เฮ้ยกูรอตรงทางออกแล้วกูรอตรงทางออกบ้าน
ไม่ได้ซ่อมจะ
ไม่ได้เจอเครื่องไงวันนี้มึงนั่งตำอยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ย มันอยู่หน้ากูมันอยู่หน้ากูตรงประตูเลย
ซ่อมเสร็จยังกูรอตรงทางออกแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวเรียกมันมาเล่นด้วยกันอีกสักหนึ่งรอบดีกว่าด้วยความห้าวของเราเองอะเรามันเด็กห้าวอยู่แล้วอะระเบิดไปรอรอมันรอมันขึ้นมา
เฮ้ยหมอกลงไอ้สัตว์
ชืบ มันฟังเสียงว่ะเฮ้ย
เฮ้ยมันฟังมันฟังมันฟัง
มาเด็ก come on baby พอไม่มีเก้าอี้แล้วโคตรห้าวมาอ่ะมาเด็เฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ย
โอ้ยกูเจอแล้วกูเจอมึงแล้วเล็กแต่ว่า
เอ้า มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เล็กตรงทางบ้านใหญ่เปล่า
เฮ้ยกูโดนว่ะเพื่อน
โอ้ตรงบ้านใหญ่
help
ดิดไว้ก่อนดิดไว้ก่อน
อยู่กันยาวๆครับผมจังหวะนี้
คือ
เก้าอี้ไม่มีแล้วไง
โอ้ บ้านใหญ่
คือทริคนี้แบบว่า
บ้านใหญ่ที่ไหนเราไม่ถึง สบายสบาย
คือทริคนี้ที่บอกบอกเลยว่าอเล็กศักดิ์โดนจับห้ารอบแล้ว
ไม่มีเก้าอี้เก้าอี้เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เฮ้ย อ้าวกระสวยอวกาศนาซาอีสปอร์ตได้ขึ้นแล้วอ่ะชิบหายขึ้นลำแล้วอ่ะ
โอ้ยเล็กตาย
ทิปหายแล้ว
ลาก่อนเพื่อน โอ้โห
โอ้เปารอดอีกแล้วฮะรอบที่สี่ เออจุกกันมันมากอะ
เออ
เอาไว้ชนะแล้ว
ไปเปิดประตู
ไปวิ่งไปอยู่
เปิดเลย
อ่ะมึงมึงวิ่งเพื่อนกูไปก่อนแล้วกันเปิดประตูละ
เปิดเลย เปิดเลย เปิดเลย
โชคดีขอให้โชคดี
กูรอด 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 มันไม่มีเสา
โอ้
มันเป่าหมดแล้ว กูรอด
มึงหามกันทั้งวันอ่ะจริงๆ คือสายนี้แม่งใช้ได้จริงนะ
ไอ้กูจะออกแล้วกูจะออกแล้ว
แต่ว่าไปตายแบบไกลๆห้องนู้นนิดนึงอ่ะ มาเปามาประตูเปิดแล้ว ออกแล้วนะ
มามารับกูทีนึง มารับให้กูทีนึง
รับก็ล้มเลยนะ
แทง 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 แทงให้กูก่อน เร็วพี่มา
มาเร็วมาเร็ว รอดเว้ยสองคน
<laughs> เอ้ยเสียดายคือกูไม่รอดไงโอ้เสียดายครับคุณผู้ชมฮะ
รอดครับผม
โอเคครับถ้าใครถูกใจอย่าลืมช่วยกันไลค์ Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าศูนย์สลายบายวู้ ฮันแน่สำหรับใครนะครับที่ถูกใจคลิปของพวกเรานะครับแล้วไม่อยากพลาดนะครับกดติดตามพวกเราตรงนี้เลยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับรับรองยังไงก็ไม่มีผิดหวังนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย